หนูดีมันด้วยจ้า
พี่ดีป้าปาว่าเราอ่ะปั่นจักรยานเล่นกันดีไหม
โอเค
ปะถ้างั้นเราปั่นจักรยานเล่นกันดีกว่าพี่ดี
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ดีจริงด้วยนี่มันไม้อะไรอันเนี้ย
ไม้ฟ้าหรือมันจะเป็นไม้ของซิมพาซินี่บาลาลีนีนี่นี่
มันคือตัวอะไรอะพี่ดี
มันคือตัวอยู่ในป่าที่มีหน้าเป็นลิง
เฮ้ยป๊าป๊าไม่รู้จักอ่ะแต่ว่าไม้นี่มันแปลกๆนะดูสิพี่ดีดูสิ เอเราลองเรียกน้องไนล์มาถามดูไหมเผื่อน้องไนล์จะรู้จักอุ้ยน้องไนล์น้องไนล์มาพอดีเลย
อันนี้คือไม้อะไรอ่ะ
อันนี้ไม้ของน้องไนล์หรือเปล่าเนี่ยไม้เนี่ย
หรือมันจะเป็นเล็บแบบป๊า ไม่ใช่อ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่
ป๊าป๊าว่าหน้าตามันแปลกๆนะทุกคนคุ้นไหมน้องคุ้นไหมครับนี่มันมันเหมือนสากกระเบือยักษ์เลยอะ หรือว่ามัมมี่จะซื้อมาตำส้มตำ
แต่ว่าหนูคิดว่ามันเหมือนไม้ของทุงทุงเลย
ไม้ของทุงทุงคืออะไรอะทุงทุง
อืมอะไรคือทุงก็คือทุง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 เซฮูล่ะที่มันร้องทุงทุงอ่ะ
เฮ้ย
แล้วมันก็เป็นตัวไม้
แล้วมันจะมาอยู่ในบ้านเราได้ยังไงอะ
ป๊าป๊าทำไมหนูรู้สึกเหมือนมีอะไรมองหนูอ่ะ
ดีรู้สึกเหมือนมีคนกำลังแอบมองหนูอยู่ใช่ไหม
ใช่ อืมหนูก็รู้สึกเหมือนกันป๊าป๊า
เอ ป๊าป๊าก็รู้สึกเหมือนกันนะจะว่าไปแล้วป๊าป๊ารู้สึกเหมือนกับว่ามีคนแอบมองเรามาจากตรงนู้นน่ะพี่ดี
อุ้ย
เฮ้ย
นั่นมันขอนไม้นี่นาเราไปดูกันเถอะ
บ้านเรามีขอนไม้ใหญ่ขนาดนี้ด้วยเหรอเนี่ย ไหนดูสิ เอ เฮ้ยพี่ดีอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้ นี่มันอะไรเนี่ย
มันคือไม้ไง
มันเหมือนต้นไม้ใหญ่ๆเลยพี่ดีหรือว่านี่จะเป็นต้นไม้ใหม่ที่หม่ามีซื้อมาใช่ไหม
ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ป๊าป๊ารู้สึกว่า บรรยากาศมันชักเริ่มจะมืดแล้วพี่ดีดูสิ
งั้นหนูไปเอามันเข้าบ้านนะ
เฮ้ยไม่เอาหรอกเรารีบเข้าบ้านกันดีกว่าพี่ดีป่ะ
ก็ก็ว่ามันค่ำแล้วว่ะ เข้าบ้านดีกว่า เข้าบ้านดีกว่า
อุ้ยพี่ดีทำอะไรครับ
วาดรูปไงป๊า
วาดรูประบายสีอุ้ยน่าสนุกจังเลย ไหนดูสิวาดรูปอะไรให้ป๊าดูด้วย
แต่งหน้าคน
อ้าวน้องไนล์
อะไรครับ
มาสิมาเล่นวาดรูปด้วยกันดูพี่ดีวาดรูปสวยมากเลยอ่ะ
ใช่
เฮ้ย น้องไนล์ เดี๋ยวตกใจอะไรก่อน เฮ้ย นี่มันเดี๋ยวนะพี่ไนล์ นี่มัน
ไม้กระบอง
ไม้กระบองประหลาดที่เราเห็นอยู่หน้าบ้านนี่นา น้องไนล์เอาเข้ามาทำไมอ่ะ
ก็หนูก็หนูเอามาก็อยากรู้ไง
น้องไนล์มันของใครก็ไม่รู้เมื่อกี้พี่รู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้กับหน้าบ้านอ่ะ
นั่นน่ะสิไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกับไอ้กระบองนี้หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ เนี่ยรู้สึกแปลกๆอีกแล้วอ่ะ
รู้สึกยังไงพี่ดี รู้ เฮ้ย นี่มัน ต้นไม้ที่เราเจอเมื่อกี้นี่นาใครเอามันเข้ามาในบ้านเรา
ไม่ใช่หนู
ไม่ใช่หนู
แน่ใจนะพี่ดีได้ถือมาไหม
แน่ใจแน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์หนูไม่ได้เอามา
พี่ไนล์ได้ถือมาไหม
ไม่
ป๊าป๊าแน่ใจไหมว่าป๊าป๊าได้ถือเข้ามาหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
เฮ้ยแปลกนะ มันเข้ามาได้ยังไงอ่ะ
ป๊าป๊าหนูก็รู้สึกแปลกๆแล้วอ่ะถ้าเราออกจากห้องนี้กันเถอะ
ป่ะงั้นเราออกจากห้องนี้กันดีกว่าพี่ดีป่ะ นี่ เมื่อไหร่หมอมีจะมาสักทีอ่ะป๊าป๊าเริ่มรู้สึกว่าบ้านเราอ่ะมีอะไรแปลกๆเลยเนี่ยรู้สึกไหม
รู้สึกรู้สึกว่ามีคนมองเราตลอดเลยจ้า
เฮ้ยน้องไนล์พี่ก็คิดเหมือนกันพี่คิดเหมือน มีคนแอบมองเราอยู่อ่ะ
พวกหนูก็รู้สึกเหมือนกันใช่ไหมป๊าก็รู้สึกเหมือนกันว่า มันเหมือนมีคนมองเราอยู่อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันขยับเฮ้ยมันขยับมันขยับได้เฮ้ยมันเฮ้ยทุกคนเฮ้ยมันเฮ้ยมันหันหน้ามาแล้วเฮ้ยนี่มันนี่มันนี่มันเจ้าทุงทุงหรือเปล่ามันเดินมามันเดิน
เฮ้ยเฮ้ยทำไงดีเออนึกออกแล้ว
พี่ดีทำไงดีมันเดินมาหาเราแล้ว
หลังโซฟาที่กลัว
อุ้ยจริงด้วยเราไปหลบหลังโซฟาเร็วทุกคน
เฮ้ยแย่แล้วมันเดินมาทางเราแล้วรีบหลบเร็ว
เฮ้ยมาจริงด้วย
ทุกคนเงียบๆนะเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันมาทางเราจริงด้วย เฮ้ย เจ้าทุงทุง มันมาเอากระบองมันไปจริงๆด้วยน้องไนล์ดูสิแสดงว่านี่คือ นั่งลงนั่งลงนั่งลงแสดงว่าเจ้าทุงทุงอ่ะมันมีอยู่จริงหรือเปล่าใช่ไหมเฮ้ย
เราลองออกไปข้างนอกไหม
เฮ้ยมันพูดด้วย เฮ้ย มันเดินหาใหญ่เลยดูสิหรือว่ามันเดินหาเรา
ไม่เราไม่ควรอยู่ตรงนี้แล้วเราควรไปแอบที่อื่น
เราจะไปแอบเลยโอ้ยมันมาใกล้เราแล้วอ่ะ
เฮ้ยบ้านคิดว่าเราขึ้นไปบนบ้านแล้ว
เรารีบออกมากันเถอะ
ใช่เราต้องอาศัยตอนที่มันขึ้นไปบนบ้านนี่แหละ เราต้องออกมาจากที่ซ่อน
เราต้องหนีไปไหน
แล้วเราจะต้องเออเราจะต้องไปเอาโทรศัพท์ไปเอาโทรศัพท์มาแล้วก็โทรหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนูเห็นแล้ว
โทรแจ้งกู้ภัยหนึ่งหกหกเก้าเบอร์อะไรโทรแจ้งให้หมดนึกเบอร์ไหนได้โทรแจ้งให้หมดเลยพี่ดีพี่ดีกดเลยกดเลยพี่ดีหนึ่งหนึ่งหกเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งโทรโทรไปเลยพี่ดี
ฮัลโหลฮัลโหลคุณตำรวจ นี่ไงคุณตำรวจ อ้าวทงทงซา
ทุงทุงซาอูลาเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยหนีแล้ว น้องไนล์อย่าไปสู้มันน้องไนล์หนีแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันได้ไม้กระบอกแล้วมันได้ไม้กระบอกแล้วเฮ้ยมันไม่เอา มันไม่เอาไม้กระบอกด้วยมันโอ้ยโอ้ยโอ้มันรุนแรงมากโอ้ย ทำไงอะทำไงดีพี่ดี
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
อย่าเข้ามานะ ทุงทุง อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะทุงทุง
อุ้ยนี่แน่โอ้โหโอ้โหเจ้าทุงทุงมันโหดมากเลยโอ้สู้ไม่ไหวแน่โอ้ยเฮ้ยป้าป้าว่า ป้าป้าว่าไม่ไหวแน่น้องไนล์
พี่ดีไม่ไหวแล้วหนีดีกว่า
นั่นน่ะสิป้าป้าว่าเราไม่ไหวแล้วแหละหนีดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยหนีแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมามีมามีมาพอดี เฮ้ยหมีถอยมาหมีถอยมาเจ้าทุงทุง เจ้าทุงทุงซามูล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุด หยุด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 
แม่หนีแล้วแม่หนีแล้วอย่าจะจะแล้ว
ได้
โอ้ยหยุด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 อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยมามีเดี๋ยวนะป๊าป๊าขอถ่ายรูปนี้ไว้หน่อยได้ไหมหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอ้ยทำไมมันยืนให้มามีถ่ายรูปเฉยเลยอะ มันคือเจ้าทุงทุงจอมโหดไม่ใช่เหรอมามี
จอมโหดอะไรก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องนายอย่าไปอย่าไปจับแมลง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันพี่จะเอาอะไรให้ดู
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันขุนเขาไม่ใช่เหรอ
ขุนเขาไง
เอ้าแล้วทำไมขุนเขามาอยู่ในเจ้าทุงทุงซาฮูล่านี้ล่ะ
ก็คือว่าป๊าป๊า มามีอ่ะ
หุยมามีอุ้มไปเป็นแมวเลยอะ
มามีอ่ะเป็นคนสั่งมาเอง
สั่งมา
จากเว็บไซต์ art dot com
อย่าบอกนะว่าอันนี้เป็นของปลอม
ของปลอมป๊า
เฮ้ย เจ้าทุงทุงซาฮูล่าไม่มีตัวจริงเหรอ
ไม่มีมีแต่ในเฟซ
เฮ้ย ไม่มีได้ไงนะมันมีแขนมีขาออกมาอีกแล้ว
อันนี้พี่ดีไงไหนพี่ดีออกมาสิ
ไหนไหนทุกคนดูพี่ดีจะเป็นเจ้าทุงทุงซาฮูล่าแล้วนะตอนนี้อันไหนพี่ดีลองถือลองถือกระบองดูสิครับ ไหนเฮ้ย
ทุงทุง
ทุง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 
ทุ่ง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 ซาฮูลา
ทุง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 ซาฮูล่าเฮ้ย
มีแต่มีแต่มาให้หนูรอน
อะไรนะ
แต่มาให้หนูใส่เพราะพรุ่งนี้หนูจะใส่ไปโรงเรียน
ขุนเขาจะใส่เจ้าทุงทุงซาฮูล่าไปโรงเรียนเฮ้ย
ให้ให้ให้พี่ดีเขาเต้นท่าทุงทุงได้ไหม
อ่ะได้ไหนไหนไหน
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าพี่ดีเต้นท่าทุงทุงทุงซาฮูล่าแล้วจะเป็นยังไงอ่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
อ่ะดนตรีมา ทุง
ทุง
ทุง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  ทุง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 เฮ้ยเหมือน ทุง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 
ฉันว่าเหมือนไอเนี่ยงานผีตาโขนอะไรอยู่ที่ จังหวัดอะไรนะ
จริงๆเหมือนเลยเหมือนผีตาโขน
เห็นไหม
อยู่ที่บางสะพุงไปเดี๋ยวเราจะไปหาช่องอะไรนะน้องอะไรนะเราหา
ใช่ เหนือดารา
อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปแข่งกับเหนือดาราที่บางสะพุงนะดูซิว่าจะสู้กันได้หรือเปล่า
สรุปที่เราตกใจไม่ใช่ทุงทุงจริงนะครับเพื่อนๆ
ใช่ครับไม่ใช่ทุงทุงตัวจริงนะครับน้องๆเป็นแค่
แต่อีตัวนี้มันจะ บอก
ของเล่นที่เราทำมานะ
อี
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆทุงทุงไม่มีจริงนะคะใช่ไหมพี่ดี
อันนี้เราสร้างขึ้นมาเอง
อันนี้ป๊าป๊าทำนะถ้าใครสนใจอ่ะ คอมเมนต์มาบอกได้นะเดี๋ยวเราจะให้ป๊าป๊าทำให้น้องๆนะ ทำยากมาก
ถ้าดูต่อ
อ่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
ต่อเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าจะ กดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีโอ้นายช็อตเก่าทีวีหนูดีเกมเมอร์ครัวป้าอัพติดตามนะคะ